4 ทุ่มแล้วจ้า ด้านหลัง
ว่าแล้วอีอ้วน ต้น
ลืมกินไอ้นี่ขีดคอก โอ้ยยังโดนอีกเนี่ยข้างบน
หน้ามันกระโดดชิบหายเลย ผักเราเว้ย
อุ้ยหลบ
ซ้ำศพอย่างเดียวเลยโดนกับดักล่วงกูยิงซ้ำ
<laughs> มันบุกมาด้านนี้แล้วนะไอ้ กับดักไม้เริ่มหมดละ อุ้ยยังโดนอีกเหรอเนี่ย มันบุกเข้ามาแล้ว
เสียงอะไรของวะ ข้างล่าง
น่าจะข้างล่าง ตีเสาเหล็กอยู่ อยู่ฝั่งไหนละฝั่งนี้แล้วเหรอ มีหมาด้วยนี่แน่ บุกมาทางด้านนี้ละ อ้าวไปตีกล่องพังเลย อุ้ยปืนพังซ่อมปืนก่อน
เล่นซะเยอะ
อุ้ยระเบิดใช่ไหมตัวระเบิดว่าไม่ใช่นี่หว่า
ไอ้ไบเกอร์เปล่า
ไม่ใช่ไม่ใช่ตัวระเบิด
ตกกลัว
มาเข้ามาข้างในตัวหนึ่ง โอ้มากันเต็มเลยตีเสาไฟฟ้าอยู่นะ
ปืนพัง
วิ่งเข้ามาวิ่งเข้ามา ยังไม่ตายตัวนี้ ทางไหนวะ ด้านไหนวะ ด้านนี้ด้านนี้
น่าจะอยู่
ด้านหลังด้านหลัง อุ้ย โอ้โห โดนอ้วก มึนสักเล็กน้อย ซอมบี้หลุดเข้ามาแล้วหน่อยหนึ่ง มันไปตีอะไรวะ
โอ้ย ไปตีเสาเหล็ก
เออ ยิงเสาเหล็กก่อน อย่างอื่นช่างมัน อุ้ย โดน อ๋อ ปืนพังอีกแล้วครับท่าน
มันอยู่ข้างล่าง
ยิงเสาเหล็กให้ด้วย
ยิงอยู่ยิงอยู่ ยังค่ะ
โอ้โห มาตรงนี้เต็มเลย ด้านที่มีรู โอ้ย โดน
สุดไม่พอ ซนซนเริ่มซนแล้ว
โอ้ยดีนะ เสาบังไว้
มันปีนขึ้นมาตัวนึงแล้ว ปีนขึ้นมาได้ไง
โอ้ยโดนอีก นี่ โอ้ยโดนอีกหนึ่ง เอาพัง อุ้ย อุ้ยขอพยาบาลแป๊บหนึ่ง เลือดออกเลือดออกเลือดออก อุ้ยระเบิด
ไอ้อ้วน
ไอ้อ้วนระเบิด กับดักหายหมดเลย ปีนขึ้นมาทำไมตรงนี้
โอ้ย ตรงนู้น
นี่มาตีเสาจ้าง
ตรงนู้นมันปีนได้ไง
ไอ้ตรงเครื่องปั่นไฟใช่ไหม
อืม
ปล่อยมันปีนขึ้นมาช่างมัน อย่าให้มันตีเสาเหล็กก็พอ ยิงตัวเสาเหล็กก่อน
มันปีนอยู่ กระสุนเหลือ600แล้ว
จะมีกระสุนมีแต่กระสุนสั้นว่ะ
ได้ ไม่ กูก็ไม่ได้ว่าอะไรเพียงแต่ว่ากูก็ต้องใช้ลูกซองไง
เออ
อ๋อกูมีอันนี้นี่หว่า อ้าว interface หายโอเค
ตุ้ม
มีอยู่20นัด
ตุ้ม ตีเสาไฟนี่ ยิงก่อน ไปไหนหมดวะไปอยู่ใต้ ตรงนั้นหมดเลยมั้งน่ะ
ใช่ตรงกูนี่แหละ
เออนั่นน่ะ อยู่ใต้นั่นน่ะเออที่มึงยืนนั่นน่ะ ไปไหนวะ น่ะวิ่งออกมาละ รอบๆอ่ะไม่มีนะ น่าจะเหลือแต่ข้างในล่าง ต้องเคลียร์ข้างล่างก่อน
ลงแล้วมันขึ้นได้ปะล่ะ ลงก็ลงไปเคลียร์ให้หน่อยกูกระตุก
โอเคโอเคเดี๋ยวลงไป เดี๋ยวยิงไอ้ตัวนี้ก่อนนะ หมดแล้วเหรอ
มีเสียงมันเงียบวะ
หมดแล้วมั้ง
ตีหนึ่งเอง
เออมัน คืนแรกอะมั้ง
พักเหรอ
ไม่พักมั้งน่าจะหมดอะ
บ้า
ลงไปเก็บของ เก็บของเก็บของ
สุด
อุ้ย
ว่ามันพักก่อนประมาณว่าพักรอบแล้วตีสองมาใหม่
หรูเบลเลอร์เลย
ฝั่งนู้นหมดยัง
หมดแล้วหมดแล้ว นี่อะไรเนี่ยมือปลาระเบิดเหรอ
ไม่ใช่ไอ้อ้วนระเบิด
อ๋อ หมดแล้วมั้ง
ไม่กูว่าตีสอง ตีสองเอาอีก พักให้เป็นเวฟอะ
งั้นรอตอนตีสอง งั้นลงไปซ่อมรั้วก่อน
ใช้กระสุนมึง112 นัด
เก็บไว้กี่ตัวก่อน ตีสองแล้วอะ
เงียบกริบ เอาไง
น่าจะหมดแล้วมั้ง
จะรอยันตีสี่
ซ่อมปืนก่อน
ตีสองเอง
น่าจะหมดแล้วมั้ง แบบว่าคืนแรกมันอาจจะแบบว่า ออกมา8เวฟอะไรอย่างเงี้ย เวฟละ16ตัวเรามี2คนนี่ น่าจะอย่างนั้นหรือเปล่า ไม่รู้นะ
เอาไง กลับไหม
กลับบ้านก็ได้ น่าจะหมดอ่ะ กูวางซ่อมนี่ก่อน ไปกลับบ้านดีกว่า กลับบ้านเรา 400 กว่าเมตร